เช้าวันถัดมาหลังจากที่ตักน้ำมาทำขนมจนเหนื่อย น้ำใสก็ทำขนมหวานน่ากินหลายชนิด ทั้งข้าวเหนียวมะม่วง ขนมชั้น และทองหยิบทองหยอด เธอจัดใส่ถาดอย่างสวยงาม แล้วหอบไปขายในตลาดกลางหมู่บ้าน เมื่อไปถึงแผงขาย เธอตั้งราคาขนมสูงกว่าปกติ เพราะคิดในใจว่า
ขนมฉันสะอาด ทำจากน้ำที่ฉันขนมาเอง ลูกค้าต้องยอมจ่ายแพงแน่ๆ
ไม่นาน ลูกค้าคนแรกก็มาถาม
หนูน้ำใส ขนมน่ากินจังเลยนะจ๊ะ เท่าไหร่จ๊ะ
น้ำใสตอบเสียงดังฟังชัด
ห่อละยี่สิบห้าบาทจ้า
ป้าพรสะดุ้งเล็กน้อย
อ้าว ปกติเจ้าอื่นขายกันสิบบาทเองนะลูก
แต่ขนมของฉันอร่อยกว่านะป้า รับรองว่าคุ้มแน่
ป้าพรทำท่าลังเล แต่เพราะอยากลองก็เลยซื้อไปห่อหนึ่ง ต่อมาน้องสายรุ้ง เด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง เดินมาพร้อมเหรียญสิบในมือ
พี่น้ำใสจ๋า หนูอยากได้ขนมหนึ่งห่อ มีสิบบาทพอดีค่ะ
แต่น้ำใสส่ายหน้า นิทานตอนต่อไปกำลังจะมา อย่าลืมกดติดตามแล้วมาฟังไปพร้อมกันนะคะ